สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิจะมาแนะนำนะครับวิธีการลง material ที่พื้นและงานผนังนะครับมาดูวิธีการนะครับก่อนอื่นก็เปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับก็ให้เราเข้าไปที่ Cloud นะครับจากนั้นนะครับให้เราเลือก material นะครับเช่นพี่วุฒิจะเลือกที่งานพื้นก่อนก็อาจจะเข้าไปที่ Wood Floor นะครับตรงนี้ก็จะมี material นะครับไว้ให้เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองดูตามหัวข้อด้านบนก็ได้ครับว่าต้องการรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับเช่นพี่วุฒิต้องการตัวนี้นะครับก็คลิกนะครับลากนะครับแล้วจับโยนลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับวิธีปรับแต่งของเขาก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรากด proportion คือจะขยายตามสเกลนะครับก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้า standard เขาก็ 1,000 นะครับเมื่อกี้จริงๆก็ใช้ standard เขาก็สวยอยู่แล้วครับนอกจากที่ว่าเราอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่สำหรับงานพื้นไปดูงานผนังครับงานผนังก็จะเข้าไปที่ Public ตรงนี้นะครับมาเหมือนเดิมแล้วก็เข้าไปที่ Wallpaper ครับเข้าไปที่ Wallpaper ก็มี Wallpaper ให้เลือกเป็นเมนูย่อยด้านบนเยอะแยะมากมายครับเช่นเราต้องการลายที่เป็นแบบทั่วๆไปนะครับเป็น Solid Color แล้วกันครับเป็นลายพื้นฐาน ทั่วๆไป นะครับ ลองดูลายนี้แล้วกันนะครับลอง คลิกแล้วจับโยนลงไปครับไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเอาเป็น wallpaper ที่เป็นรูปก็ได้ครับเป็น picture นะครับจะลอง test ให้ดูสักอันเช่นอันนี้นะครับจับนะครับแล้วก็ลากโยนลงไปเลยครับวิธีการปรับแต่งก็เหมือนเดิมครับก็คลิกที่ชิ้นงานนะครับก็จะชูดมาที่หน้าต่างนี้ถ้าเกิดเราอยากให้ขยายตามสเกลก็กดตรงนี้นะครับถ้าขยายด้านเดียวด้านกว้างด้านสูงก็ปลดออกนะครับอันนี้เราก็ขยายตามสเกลดีกว่านะครับลองดู อะไรประมาณนี้ครับก็ ค่อนข้างง่ายครับสะดวกนะครับทำได้ปรับได้หมดนะครับตามสเกลอยู่ที่เรานะครับ ครับโอเคครับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ